นี่นะครับเพื่อนๆนะครับ เชือกครับ เชือกฟางนะครับ หรือเชือกปอเชือกอะไรต่างๆนะครับแถวบ้านผมมาเรียกเชือกเชือกฟางครับ แต่ไม่จำเป็นต้องซื้อนะครับ เชือกธรรมชาตินี่นะครับ เรามองไปมีมากมายครับ นี่ครับ เชือกของผมนะครับ เราก็จะมาใช้พันต้นพันพริกไทยนะครับ พันพัน แต่พริกไทยนะครับ เราจะต้องปลูกสองฝั่งนะครับ หรือสามฝั่งนะครับ เพื่อในการอีกต้นหนึ่งตายครับ ยังมีต่อนะครับ เราก็จะมาปลูกอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แต่เราปลูกเสร็จแล้วนะครับ เราจะพาไปต้นหนึ่งนะครับ ที่เราปลูกครับ ไปเลยนะครับ เราปลูกเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ จะออกมาแนวนี้นะครับ สองฝั่งครับ เราปลูกสองฝั่งครับ แต่ใครจะปลูกสามฝั่งสี่ฝั่งเราไม่ว่านะครับ นี่ครับเชือกธรรมชาติที่เรามีอยู่เราก็ใช้นะครับ แล้วเมื่อกี้นะครับ ที่ผมถามไปนะครับ ว่าต้นไม้สองปีที่ผมปลูกนะครับ เป็นต้นพันธุ์อะไรครับ ไม้อะไร สูงเท่าไหร่นะครับ เราจะมาเฉลยนะครับ ใครตอบถูกนะครับ เราจะให้พันธุ์พริกไทยห้าต้น พร้อมส่ง ถึงหน้าบ้านท่านนะฮะ เพราะเคอรี่ส่งแน่ฮะ ดูครับดูใบชัดๆ ดูลำต้นนะฮะ ไม้ของประเทศไทยนะครับ ไม่ใช่ไม้นอก เราจะเล่นของไทยครับ แต่ส่วนเมียเนี่ยผมเล่นของนอก <laughs> เราก็จะเลือกต้นนะครับ ที่มันสูงสูงนะครับ เราก็จะพาไปเดินดูต้นนะครับ เราก็จะคัดเลือกต้นไม้ ในป่าของเราสองปี ที่มันสูงสูงนะครับ เราก็มาเดินดูครับ เดินดูกันนะครับ นี่ครับ ต้นนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ ความสูงก็ไม่ต่ำกว่าสี่เมตรแล้วนะครับ สองปีนี่คือ ไม้มหาดนะครับ ดูนะครับ ไม้มหาดนะครับ แล้วนะครับ เราจะมาเฉลยกันครับ ต้นเมื่อกี้ครับ ที่ผมถามว่าต้นอะไรนะครับ ดูเลยครับ ชัดสองปีนะครับ ไม่ได้โม้นะครับ ความสูงประมาณหกเมตรห้าสิบนะครับ เราจะไปเฉลยแล้วฮะ เราอยากแจกครับ นี่ครับ ดูใบซะ เพื่อนๆ นี่คือต้นพันธุ์สมอพิเภกนะครับ ใครตอบถูกครับ ใครเม้นมาคนแรกนะฮะ เราจะแจกครับ พร้อมส่งครับ นี่ครับ ใครไม่รู้จักครับ ต้นพันธุ์จำนะครับ เรามีให้ดูครับ มะลิเราก็มีนะครับไม่ได้โม้ ทั้งดงก็มี นี่ครับเจ้าห้าพระองค์นะครับ รวบรวมมาอยู่ในไร่ละหมดแล้วนะครับ ดูเอาครับ นี่ครับ ตะเคียนทองนะครับ ปลูกแล้วไม่เห็นได้ทองนะครับได้แต่ต้นไม้ครับ ยางนาแล้วก็มีครับ นี่ครับกาจะครับไม่ใช่ตากะ <laughs> ดูนะครับดูวิวครับแต่ตอนนี้ครับฟ้าฝนก็จะตกแล้วนะครับ ตกดีอะไรขนาดนี้ครับ อยากรู้มาสัมผัสเองที่เมืองกาญนะครับ เราก็จะขอ จบการโม้เพียงเท่านี้นะครับ เพราะเดี๋ยวต้องรีบไปเก็บผ้าให้เมียฮะเดี๋ยวเมียเตะฮะ สวัสดีครับขอบคุณครับเพื่อนเพื่อนพี่น้อง สามขอทุกท่านนะฮะ สามขอนี่แปลว่าอะไรครับ ไม่ใช่ขอเงินขอทองครับขอตังค์ไม่ใช่นะครับขอให้รวยขอให้รวยขอให้รวยสวัสดีฮะ